เอาละครับเพื่อนๆ เกม Tree of Savior Neverland นะครับ ก็เปิดจริงเป็นวันแรกแล้วนะ เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำพลาดในเกม Tree of Savior Neverland โดยเฉพาะวันแรกสำคัญมากๆครับ เพื่อการไม่เสียเวลานะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย ไป ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกม Tree of Savior Neverland อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัท ปลอดภัย ไม่มีรีฟันแน่นอน ทางร้านจัดโปรโมชั่นให้โคตรถูกเลยนะครับ อย่างแพ็ค 3,550 บาท ลดเหลือเพียง 2,849 บาท ลดไปถึง 700 บาทเลยนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ 2 ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สิ่งแรกที่ควรทำและต้องทำอยู่แล้วในวันแรกนะครับ ก็คือ quest หลักกับ quest รองทางด้านซ้ายนะครับ วันแรกนะครับเลเวลโลกเนี่ยจะตันที่เลเวล 27 นะครับ ในส่วนของ quest หลักนะครับ ก็จะมีสิ่งที่เราห้ามพลาดอยู่ด้วยก็คือ อาวุธสีทองและเข็มขัดสีทองนั่นเอง ทีนี้เนี่ยข้อควรระวังนะครับ มันจะมี quest รองให้เราลง dungeon เลเวล 20 ระดับยากนะครับ ตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลย นั่นหมายความว่าเราควรเหลือรอบดันเอาไว้อย่างน้อย 1 รอบในระดับความยาก เพื่อจะผ่าน quest นี้นะครับ แล้วเราก็จะได้อาวุธสีทองนะครับเลเวล 20 เพิ่มค่าพลังเยอะนะครับ ประมาณ 5,000 หน่วยเลยทีเดียว ส่วนตัวผมแนะนำว่าดันค่าพลังตัวเองให้ถึงสัก 55,000 หรือว่า 60,000 นะครับ และให้เพื่อนที่พลัง 70,000 บวกขึ้นไปนะครับ ช่วยแบกนั่นเอง มาดูจุดที่ 2 ที่ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือกิจกรรมตรงเครื่องมือสื่อสารตรงนี้ครับ กดเข้าไป กิจกรรมนี้มีชื่อว่าหมอกสีม่วงลุกลานนะครับ ถ้าถึงเวลากิจกรรมนะครับ มันจะมีลูกศรให้เรากดไปนะครับ ซึ่งมันจะ auto เองนะครับ ไปหยุดอยู่ในหมู่บ้านนะ ให้เรานะครับเดินมาทางซ้ายล่างของ map นะครับ ก็จะเจอบอสนะครับ ตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดตรงนี้ตลอดหรือเปล่านะครับ ผมแนะนำว่าให้แชร์แชทโลกบอกเพื่อนมาตีด้วยกันนะครับ จะได้จบทันเวลา ถ้าเกิดฆ่าบอสได้นะครับ จะมีโอกาสได้เข็มขัดสีทอง ไม่ drop เป็นชิ้นก็สุ่มจากกล่องอีกทีนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าได้ค่าพลังเท่าไหร่นะสำหรับเข็มขัดสีทองนะครับ เพราะว่าผมได้ของอาชีพอื่นนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็รีบขายลงตลาดไปทำทุนต่อได้นะครับ ต่อไปสิ่งที่ต้องทำก็คือการเคลียร์หอคอยไปให้สุดเท่าที่ไหวนะครับ ไอเทมหลักที่เราจะได้นะครับก็คืออาหารสัตว์นะครับ มาอัปเกรดรวมไปถึงตั๋วสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงด้วยนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าวันแรกเนี่ยน้อยสุดทุกคนเนี่ยจะได้สัตว์สีทองอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ จากการการันตี 20 โลแรกนั่นเอง หรือใครโชคดีมากๆครับ อาจจะมีสีทองมากกว่า 1 ตัว หรือที่สุดคือสีแดงนะครับ ค่าพลังอาจจะพุ่งไปไกลถึง 80,000 ถึง 100,000 ได้เลยในวันแรกนั่นเอง ส่วนใครที่ค่าพลัง 80,000 ถึง 100,000 นะครับ หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ มีเพื่อนที่ค่าพลังสูงนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการไปสอบแรงนะครับ ตรงด้านซ้ายนะ กดที่รูปตัวเองเลย จากนั้นเลือกเรตติ้งนะครับ จากนั้นนะครับกดตรงนี้ครับไปสอบนะครับ ก็จะได้ทรัพยากรนะครับมาอัพสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ จะได้ค่าพลังเพิ่มเติมนั่นเอง โดยค่าพลังแนะนำตรงนี้ครับก็คือ 100,000 นั่นเองครับ ต่อไปสิ่งที่ควรทำคือการอัพค่าพลังในวันแรก มีจุดไหนทำได้บ้างนะครับ ไปรับชมกันต่อไป จุดแรกนะครับมาที่ไอเทมสวมใส่นะครับสำหรับไอเทมเนี่ยสีทองจะดีสุดในตอนนี้นะครับ แล้วก็ค่าพลังเยอะมากๆ ใครที่มีไอเทมสีทองน้อยนะครับ ค่าพลังต่ำกว่าเพื่อนในวันแรกก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ เพราะว่ามัน drop ยากพอสมควรเลยในเกมนี้ และ dungeon เนี่ยยังไม่สุดแค่นี้นะครับ หมายความว่ามันมีชุดที่ดีกว่านี้อยู่แล้ว ยังไม่ต้องไปโฟกัสสีทองมากนักก็ได้นะครับ ยกเว้นสายเติมที่อยากจะซื้อตลาดเลยก็ได้นะครับ มาที่ไอเทมครับ เราสามารถดันค่าพลังได้ 2 วิธีนะครับในตอนนี้ วิธีแรกเลยนะครับก็คือการอัปเกรดไอเทมครับหรือว่าการตีบวกนั่นเอง วิธีการตีบวกที่ถูกต้องนะครับ คือให้เราเนี่ยเฉลี่ยทุกชิ้นให้เท่ากันนะครับ ตัวอย่างเช่น ตีชิ้นหนึ่งให้มัน 3 ดาวนะครับ อย่างชิ้นนี้ นี่ 2 ดาวเนาะขึ้น 3 ดาวปุ๊บ มันก็จะเป็นขั้น 2 นะครับ และให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านซ้ายล่างครับ นี่มันจะมีรูปค้อนตรงนี้เห็นไหมกดเข้าไป เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการตีบวกนะครับ รวมขั้นได้ 8 ชิ้นเนี่ยจะได้ค่า status ตรงนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ค่า CP ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเอง ข้อที่ 2 เราสามารถย้าย option จากไอเทมที่เราไม่ใช้เนี่ยไปใส่ในไอเทมที่เราสวมใส่อยู่ได้เพื่อเพิ่มค่าพลังครับ ดังตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ กดชิ้นที่เราไม่ใช้แล้วก็สืบทอด status ครับ จะสังเกตได้ว่าด้านซ้ายเนี่ยเป็นไอเทมที่ผมสวมใส่อยู่นะครับ แล้วไม่มีสล็อตว่างเห็นไหมออฟมันไม่มีนะครับ เราสามารถเอาตัวที่ไม่ใช้เนี่ยย้ายออฟมาฝั่งนี้ได้ครับ เห็นไหมก็จะได้ค่าพลังเพิ่มเติมนั่นเอง จุดที่ 2 ที่จะเพิ่มค่าพลังได้เยอะมากๆในวันแรกนะครับ ก็คือสัตว์เลี้ยงครับ เราสามารถใส่ตัวหลักได้สูงสุด 3 ตัวด้วยกัน และใส่ตัวรองนะครับได้สูงสุด 4 ตัวในวันแรกนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ถ้าใครเคลียร์หอคอยได้ชั้นสูงๆนะครับ ก็จะปลดล็อกตรงนี้ได้อีกนะครับ ในหัวข้อของสัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถได้ค่าพลังเยอะมากๆตามที่บอกไปนะครับ ดูตามผมทีละขั้นตอนนะครับ อย่างแรกเลยคือให้เพื่อนดูซ้ายล่างครับคำว่าอัปเกรด การอัปเกรดนะครับจะทำให้สีของสัตว์เลี้ยงในช่องรองนะครับ เปลี่ยนเป็นสีที่ดีขึ้น หรือเพิ่มค่า status ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปมาที่หัวข้อการให้อาหารสัตว์นะครับ เพื่อเพิ่มเลเวลสัตว์ทุกๆ 10 เลเวลเนี่ยจะสามารถทะลวงขั้นต่อไปได้นะครับ และสามารถอัปเกรดได้เลยนะ เพราะว่าเราสามารถรีฟรีนะครับ ในตอนนี้นะ อนาคตผมไม่แน่ใจ แต่ผมจะลองอัพให้ดูนะครับ นี่อัปเกรดไปแล้วก็รีเซ็ตฟรีนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ อัพคืนไปได้นะครับ เนี่ยสามารถทะลวงได้นะครับ ทุกๆ 10 เวล ก็คือเป็นการเลื่อนขั้นนั่นเองนะครับ อันนี้ผมทะลวงให้ดูนะ อัปเกรดเห็นไหมเท่าเดิมแล้วนะครับ ต่อไปวิวัฒนาการนะครับ ถ้าเราได้ตัวซ้ำมาเนี่ย เราสามารถเลื่อนขั้นเพื่อเพิ่มพลังให้กับสัตว์เลี้ยงได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเลื่อนขั้นไปหมดแล้วนะ ไม่มีเศษเหลืออยู่แล้วนะครับ โอเค ท้ายที่สุดนะครับ ให้เรามาที่สมุดภาพนะครับ ถ้าเราสุ่มกาชาสัตว์เนี่ย และได้ตัวไม่ซ้ำนะครับ ให้เรามากดที่สมุดภาพนะครับ จะได้ค่าพลังเพิ่มนั่นเองผมมีตั๋วกาชาอยู่ครับ เดี๋ยวจะลองสุ่มดูนะ ไม่เคยได้แดงกับทองเลยตรงนี้ นอกจากการันตีเกลืออีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไรครับ เห็นไหมผมได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ครับ มาที่สมุดภาพเนี่ยเราสามารถเปิดใช้ได้เลยเห็นไหม นี่ครับ ได้ค่าพลังเพิ่มเติมนั่นเอง ยังไม่จบนะครับ เลื่อนมาที่ด้านบนครับ จะเห็นว่ามีเลเวลสมุดภาพด้วย กดตรงนี้ครับ อัปเกรดสมุดภาพด้วย ได้ค่าพลังเยอะนะครับ เห็นไหม จุดที่3นะครับ ที่เพิ่มค่าพลังได้เยอะมากๆในวันแรกก็คือเรื่องการ์ดนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆนะครับ จะต้องลงดันแมวยักษ์ขนของซะก่อนนั่นเองนะครับ ถึงจะปลดล็อกโหมดนี้นะ วิธีการเล่นก็ง่ายมากครับ มันจะกำหนดโจทย์มาเป็นตัวเลขซ้ายกับขวา เช่นซ้าย 10 ขวา 10 ให้เราเนี่ยขนลังที่มีตัวเลขนำมาบวกให้ครบ 10 นะครับ และวางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาให้ตัวเลขเท่ากัน มาที่เรื่องของการ์ดนะครับ มีข้อควรระวังด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยการ์ดเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 หน้าในตอนนี้นะครับ ได้แก่แสงอรุณ ครอบจักรวาล Chaos นะครับ ส่วนระดับของการ์ดนะครับที่ใส่ได้มากสุดนะครับ ก็จะไล่ตามนี้เลยนะครับ ก็คือครอบจักรวาล แสงอรุณ Chaos นะครับ ทีนี้ให้เราทำการปลดล็อกช่องการ์ดนะครับ ให้หมดเท่าที่ทำได้นะครับ ไอช่องที่ 5 นี้จะสามารถปลดได้ตอนเลเวล 28 นะครับ ส่วนวิธีการใส่การ์ดที่ถูกต้องนะครับ ให้เราใส่แบบเดียวกัน ชื่อเดียวกันนะครับ นั่นก็เพราะว่าเราจะได้ค่า status เพิ่มเติมนะครับ จากการฝังการ์ดชื่อเดียวกันนั่นเอง ในกรณีที่เพื่อนๆมีการ์ดซ้ำเยอะมากๆนะครับ อยากรู้ว่าใบไหนดีกว่ากันนะครับ ให้ดูตรงคำว่าขีดจำกัดด้านล่างก็ได้ครับ มันจะมีค่าพลังบอกอยู่นะ ต่อไปข้อควรระวังก็คือ ไม่จำเป็นต้องรีบตีบวกการ์ดในตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันเปลืองทรัพยากรนะครับเนี่ยหินมานานะ เพราะว่าตอนเราอัปเกรดเนี่ยมันมีโอกาสล้มเหลวด้วยนั่นเองครับ มันจะทำให้เราเสียหินมานาไปเปล่าๆนะ แต่สามารถบวกได้ไหมก็บวกได้นะครับ เนี่ยมันจะมีอัตราความสำเร็จอยู่ ถ้าจะให้ดีอ่ะ บวกแค่4ก็พอครับ เนี่ยบวกแค่4พอ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆขึ้น5เนี่ยมันมีโอกาสพลาดนะครับ มันก็ทำให้เราเสียหินมานาไปฟรีๆนึกออกป่ะ แต่ถ้าจะบวกผมแนะนำว่าช่วงแรกบวกแค่4ก็พอครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเก็บไปบวกการ์ดสีทองดีกว่านะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันไม่มีระบบถอนการบวกการ์ดนะครับ มีแต่แยกหรือย่อยนะครับ ถ้าเกิดเรากดแยกการ์ดนะครับ เราจะได้เป็นหินมานามาแทน แล้วก็การ์ดจะหายไปเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าการ์ดที่เราไม่ใช้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ในอนาคตหรือเปล่านะครับ ก็ play safe ไว้ก่อนแล้วกันนะ ต่อไปสิ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับก็คือการมีกิลด์นั่นเองครับ เพราะว่าการมีกิลด์เนี่ยจะมีกิจกรรมที่สำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะกิจกรรมและคูณอาละวาดครับ กิจกรรมนี้นะครับสำคัญมากๆ เพราะว่าเราจะได้การ์ดสายแสงอรุณนะครับ หรือว่าทางด้านซ้ายนั่นเองครับ จะทำให้เพิ่มค่าพลังได้มากขึ้นนั่นเอง ส่วนรอบเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับว่าเปิดรอบไหนบ้างนะครับ หรือแม้กระทั่งกิจกรรมตีบอสผู้อารักขานะครับ แล้วก็แช่น้ำพุร้อนนะครับ ก็สำคัญเช่นเดียวกัน ต่อไปมาที่แฟชั่นนะครับ อย่าลืมเปิดตรงด้านขวาครับ เอาค่า status ที่ดีที่สุดนะครับ สมมุติว่าผมใส่หมวกสีทองใช่ป่ะ เนี่ยผมเปิดตรงนี้เพื่อเอาค่า status ที่เป็นชุดสีทองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยน skin ก็แค่กดสวมใส่ตรงนี้ครับ แต่อย่าไปเปิด status ตรงนี้นะครับ ให้เปิดแค่อันนี้ที่ดีที่สุดนะครับ สมมติว่าเราเปิดนี้ปุ๊บ เนี่ยค่าพลังมันจะหายไปนะครับ หรือว่าลดลงนั่นเอง ให้เปิดอันที่ดีสุดนะครับ แบบนี้ ท้ายที่สุดนะครับ อาชีพเสริมของตัวเองที่เลือกไว้นะครับ ก็อย่าลืมทำไว้ด้วยต่อวันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าทำทุกอย่างหมดแล้วนะครับ มีอะไรให้ทำอีกไหม จริงๆก็ยังมีนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆสังเกตที่ด้านซ้ายครับ จะมี quest สำรวจใช่ไหมเขาให้เราตามหาแมวนะครับ ในแผนที่ปลานะครับ ก็คือ map นี้นะครับปลาแห่งปราดนะครับ จริงๆน่าจะเขียนว่าป่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ให้เพื่อนๆเดินมาที่ map ครับ มันจะเห็นฟองสบู่แบบนี้ ก็ชนไปนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีฟองอยู่ตรงนี้เห็นไหม เดินชนไปเรื่อยทีนี้แมวมันก็จะเกิดมาครับ ก็ให้พูดคุยอย่างนี้นะจะรับตั๋วกาชานะครับ มีของแจกด้วย เห็นไหมเท่ากับว่าตอนนี้เราคุยกับแมว3ตัวแล้ว มันคล้ายๆกับเกม Dragon Saga ที่แบบมาเก็บกล่องอะไรประมาณนี้ มันก็ยังมีอะไรให้ทำใน map ด้วยนั่นเองนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆว่างจริงๆเนี่ย สามารถมาต่อสู้กับ NPC ใน map ได้นะครับ นี่มันจะมีเลเวลกำกับอยู่นะ เอาตัวที่ไหวนะ เพราะว่าบางตัวค่าพลังมันค่อนข้างสูงนะครับ อย่างผมจะมาท้าทาย NPC ตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีค่าพลังบอกว่าเห็นป่ะเนี่ยแสนกว่า อันนี้สู้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ ซึ่ง quest สู้ NPC อ่ะมันก็มีนะ อยู่ทางด้านซ้ายเห็นป่ะเป็น quest ท้าทายแต่จริงๆทำตามนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวมันก็พาไปสู้กับ NPC ที่เราไหวนะครับ ตามค่าพลังนั่นเองเห็นไหม ก็ประมาณนี้เนาะ จะได้ตั๋วกาชาสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันแรกนะ สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าจุดไหนผมพลาดไปเพื่อนๆสามารถมาเพิ่มเติมหรือคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ จุ๊บจ้า